อาร์ตวาร์พามาเองครับพื้นที่มีแล้วไหลมาสวยด้วยครับคูดาโปล็อกแล้วบอลยังได้อยู่เปิดมาแล้วโอ้โหนำเลยครับ1-0นะโปลิศเทโรครับได้ประตูออกนำจากอาเมดอัตวาร์
หลังจากเสียประตูไปก่อน
เปิดมาลูกนี้ได้โขกย้อนเรียบร้อยเลยครับ1-1ครับโอ้โหไดเลมงลูกนี้เนี่ยตีเสมอกับชลบุรีได้สำเร็จแล้วดึงจังหวะรอซ้ายสุดแล้วก็ให้กิติพงศ์แตะจังหวะแรกแล้วมองหาเพื่อนตรงกลางลูกนี้ลองซัดเองฉลับเรียบร้อยครับ2-1ครับชลบุรีขึ้นนำแล้วขวาสุดก็เติมครับรัชตะตักโด่งมาลูกนี้ธนเศรษฐ์จับบอลโดนชนผู้สินเป่าแบบนี้ก็จุดโทษแล้วครับโอ้โห ลูกนี้พรวดไปหน่อยครับ วิ่งเข้ามาแล้วโอ้โหยิงลูกนี้นี่นิ่มๆแต่ว่าเฉียบขาดจริงๆนะครับแดเล่เล่นกับชวัตวานเดอร์ไม่ยิงครับแล้วก็โอ้โหยิงก็ยังติดบล็อกบงก็ยังเคลียร์จากเส้นเข้าไปไหม ฟ้องอยู่ผู้สินว่าไง แบบนี้ไม่อ้าวได้ประตูครับโอ้โหนี่ครับสัญญาณมือมาแล้วครับอ้าวโดนแย่งมาตรงนี้หลุดเดียวแล้วครับเราก็เอาโดนชนด้านหลังหรือเปล่าเป่าจุดโทษเลยครับผู้สินโอ้โหนี่บอล 4-2 แต่ว่าช่วงท้ายก็ ผู้สินให้สัญญาณแล้วครับ เวียนาวิ่งเข้ามาแล้วโอ้โหชิปนิ่มๆเลยครับไล่มาครับ2-4ครับเวียนา
ถือว่าเป็นสปิริตที่ดีของโปลิศเทโรนะครับ